น้ำแข็งลูกแล้วมามามาแล้ว มาแล้วกินน้ำแข็งลูกมากินน้ำแข็งลูกแล้ว มานวลมากินน้ำแข็งลูก อ่ะกินน้ำแข็งลูกแล้วแล้วกินน้ำแข็งชื่นใจแล้วลูก อ่ะกินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งแล้วมามากินน้ำแข็งอ่ะลูกพี่วัวกินน้ำแข็งเลยแม่แดงอ่ะ แม่แดงกินน้ำแข็งลูกชื่นใจชื่นใจลูกเออกินข้าวลูกกินข้าวลูกเนี่ยแม่ใส่ชามแล้วลูกกิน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  กินข้าวเลยลูกกินข้าว กินเลยกินเลยมีน้ำแข็งด้วยลูก พี่วัวกินน้ำแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะ แม่ล้างภาชนะให้แล้วนะคะเออจืดจืดดูดูกระดิกหางดูกระดิกหางให้หนูก่อนเลยหนูจะได้ไม่แย่งน้อง ตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยแม่ให้กินเลยลูกเออ เออ แม่เอาขนมมาให้เพิ่งไปซื้อมาตะกี้นี่เองเอออ่ะน้ำเกี๊ยวลูก เนี่ยมีขนมด้วยเร็วๆเนี่ย เร็วมากินเร็ว กินเปล่าเนี่ยมีขนมด้วยเร็วอ่ะ จ่อยขี้กลัว กินเลยลูก กินซะตัวน้อยกินเยอะๆนะลูก ตัวน้อยกินเยอะๆลูกเออกินซะกินซะ กินซะลูก พี่วัวแม่ให้ อ่ะ อ่ะตัวเล็กก็แม่ให้อ่ะ อ่ะตัวเล็กแม่โยนอ่ะ อ่ะตาน่ะ อ่ะอ่ะสามเสียไปอ่ะตาน่ะ แม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะลูก อาหารแม่วางไว้ตรงนู้นนะแม่เอาน้ำเทไว้ที่พื้นแล้วกันมดขึ้นนะลูกอันนี้แม่ให้หนู แม่ไปต่อแล้วลูกเออเอออ่ะ อ่ะ พาคุ้มครองลูก อันนี้ให้แดงน้อยลูกอ่ะ อันนี้ให้คนสวยค่ะ เอาไหมคะ เอาไหมคะ รู้ยังคะ อ่ะมา วันนี้แม่ทำข้าวใส่ไข่ใส่ปูอัด นะมาให้กินอ่ะ ข้าวแล้วก็ต้มใส่ไข่ใส่ปูอัดให้ลูกอ่า อุ่นๆเลยลูกไม่ร้อนอ่า แม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลมา เอาไว้ในรถไม่ร้อนแล้วลูกมีปูอัดด้วยมีไข่มีข้าวนะแม่ต้มมาให้อ่ะกินไปแม่เก็บอุนจิก่อน กินซะลูกขนมไหม ดูมีคนปีน นี่ขนมกินไหม เดี๋ยวแม่แกะแบ่งให้สามถาดพร้อมยังสามถาดนะแบ่งกัน มา อืม แบ่งกันลูก นี่ของแม่ต่างหาก นี่เท่าๆกัน นี่ของตัวเล็กต่างหากนั่นแม่กับบีสอง ขนมแท่งดีกว่า บีสองมาลูกอ่ะ นี่คนท้องตัวเล็กคะ บีสองคะบีสองคะแม่ปูที่นอนให้แล้วลูกอ่ะ เก็บอุนจิให้แล้ว นี่อาหารอยู่นี่เต็มๆนะแล้วก็ข้าวที่เมื่อกี้หนูกินเหลือนะ กินให้ลูก แม่ให้ ตัวเล็ก คนท้องอ่ะบีสอง บีสองคนท้องตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก คนท้อง กินแล้วลูก น้องคะเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะตัวเล็กมีสอง แม่ไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปซ่อมรถก่อนนัดช่างไว้กี่โมงอะทุ่มกว่าแล้วลูกช่างรออยู่นะ อืมเดี๋ยวแม่ไปทำรถก่อนรถแม่อยู่ดีๆมันก็เสียงดังลูก แม่ปูที่นอนเท่านั้นนะคะ ของเล่นอยู่นี่นะอาหารเต็มๆนะลูกน้ำก็สะอาดเต็มๆกินนะลูกกินครับเดี๋ยวสองแม่มีกระดูกให้อ่ะเอากินเล่นไป กระดูกหมูคนละอันตัวเล็กปีสองคนละอันลูกแม่กระดูกมาให้แทะเล่นนะแบ่งให้น้องแทะเล่นบ้างนะลูก ตัวเล็กเดี๋ยวรอแม่เบื่อก่อน ที่เปิดพัดลมจ่อให้น้องค่ะเพื่อนๆตั้ง timer ไว้แปดชั่วโมงเดี๋ยวก็ดับ อีกแปดชั่วโมงก็ดับแม่ไปแล้วนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกไปกินข้าวกินน้ำนะลูกเนี่ยของเล่นอยู่นั่นนะอ่า โอเค